กราบสบายดี Fc ท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะ Fc อุ๋งอิ๋ง Fc พลังเงียบทุกๆคนเนาะ มาในคลิปนี้กะดังที่เจบ่าวลาวเขียนในหัวข้อว่า บุคคลใดที่หวังจะคว่ำอุ๋งอิ๋ง มักจะเพ้ภัยของตนเอง มีให้เห็นเป็นตัวอย่างดังศิลปินคนหนึ่งเนาะ เป็นหยังเจบ่าวลาวจึงหยิบยกตัวนี้ขึ้นมาเนาะ ความจริงแล้วหลายคนอาจจะหลุดโฟกัสเกี่ยวกับศิลปินคนนี้ ตอนอุ๋งอิ๋งกำลังดังขึ้นมาเนาะ ตอนนั้นอุ๋งอิ๋งน่าจะเข้ามาอยู่วงสาวน้อยได้ประมาณจัก 3 เดือนบ่ 3-4 เดือนบ่ ถ้าจำบ่ผิดเนาะ ก่อนที่อุ๋งอิ๋งจะมาได้รางวัล <coughs> คมชัดลึกสองรางวัลเนาะ ตอนอุ๋งอิ๋งไปชิงรางวัลคมชัดลึกนี่แหละแม่น ตอนนั้นอุ๋งอิ๋งมาอยู่ได้ประมาณ 6 เดือนแม่นบ่ แสดงว่าตอนอุ๋งอิ๋งมาอยู่สาวน้อยได้ประมาณ 3-4 เดือน ก็ได้เกิดนักฮ้องคนหนึ่งขึ้นมา นักฮ้องคนนั้นก็อยู่ในวงการหมอลำนี่แหละ ของวงวงหนึ่ง ตอนนี้ก็กำลังจะแตกเป็นเสี่ยงๆ ละวงวงนั้นเนาะ แต่ว่าสาเหตุที่เจบ่าวลาวเอาเรื่องนี้มาเว้า หลายคนอาจจะหลุดโฟกัสหรือบ่ ตอนนั้นน่ะ ศิลปินคนนั้นกับอุ๋งอิ๋งนี่ Fc ทั้งสองฝั่งนี่ถล่มทลายกัน ต่างก็ยกยอปอปั้นคนของตนเองขึ้นมาข่มอีกคนหนึ่ง บอกว่าคนของตนเองดี บอกว่าคนของตนเองหน้าตาดี เสียงดี บอกว่าอุ๋งอิ๋งฮ้องเพลงเสียงไหล แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี่พวกเจ้าฮู้บ่ เป็น Fc ของศิลปินคนนั้นเป็นคนก่อขึ้นมา เป็นคนที่มาหิวแสงกับพวกเฮา และมันก็บ่ต่างหยังกับปัจจุบันนี้ ก็มีศิลปินรุ่นน้องเนาะ โตศิลปินอาจจะบ่ผิด มี Fc ของศิลปินรุ่นน้อง เดี๋ยวนี้ก็กำลังปฏิบัติ กำลังหิวแสงหาแสง โจมตีใส่ฮ้ายป้ายสีโตอุ๋งอิ๋ง แบบเดียวกันกับ Fc ของศิลปินคนนั้นเนาะ เป็นหยังจึงหยิบยกออกมาเฮ็ด เพราะว่าอยากเอามาเตือนสติ Fc ของศิลปินรุ่นน้องคนปัจจุบันนี้ เตือน และอยากให้พวกเจ้าเข้าไปเบิ่งเรื่องราวของศิลปินผู้นั้นเนาะ ว่าปัจจุบันนี้ชีวิตของลาวเป็นจั่งใด ที่พากันคิดจะโค่นล้มอุ๋งอิ๋ง โดยที่ตนเองความสามารถยังบ่ถึง Fc ยังบ่หลาย ความดังยังบ่พอ แต่พากันยกยอปอปั้นในกลุ่มของเจ้าของ เพื่ออยากเอาชนะอุ๋งอิ๋ง โตนี้แม่นบ่าวเจบ่ได้เว้าลอยๆ เพราะมีข้อมูลมีหลักฐานทางด้านโซเชียล โดยเฉพาะคือช่องยูทูบต่างๆ สมัยแต่กี้นี่ คันเอ่ยชื่อมานี่ทุกคนจะฮู้เลยว่าศิลปินคนนี้เป็นไผ และปัจจุบันนี้ก็คือบ่มี Fc มาเกี่ยวข้องมาแซะมากัดเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งแล้ว แต่ปัจจุบันนี้ Fc กลับไปถล่มของโตลาวเอง ปัจจุบันนี้ชีวิตของลาวคือตกต่ำลง งานบ่มี เงินล้นรถเนาะ เงินลด งานบ่มี ศิลปินคนนี้ Fc ลาวเป็นแนวนั้นแล้วยังบ่พอ โตของศิลปินยังมีความมั่นอกมั่นใจในความสามารถของตนเองแบบเกินความเป็นจริงเนาะ ถ้าไปเบิ่งเนาะ เวลาสัมภาษณ์อีหยังต่างๆนี่ นักข่าวมักจะถามเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋ง เวลาสัมภาษณ์อุ๋งอิ๋งก็มักจะถามเกี่ยวกับศิลปินคนนั้น และศิลปินคนนั้นเวลาตอบนักข่าวนี่จะตอบปกปกปก ตอบแบบถั่งเข้าไปโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะ แบบตอบบ่มีมารยาท ตอบแบบบ่ไตร่ตรอง ตอบแบบคือเกินหน้าเกินตาหั่นนะ เกินหน้าเกินตา บ่คืออุ๋งอิ๋งเนาะ ช่วงนั้นเขายังเอามาเปรียบเทียบระหว่างอุ๋งอิ๋งกับศิลปินคนนั้น เวลาให้สัมภาษณ์สื่อ เขาก็เอามาเปรียบเทียบกัน อุ๋งอิ๋งมีมารยาทคิดไตร่ตรอง แต่บุคคลคนนั้นนี่ตอบไปโดยที่บ่คิดบ่ไตร่ตรองว่าสิ่งที่เจ้าเว้าออกไปหั่นมันจะมีผลกระทบต่อตนเองมาตามหลังบ่เนาะ แล้วสุดท้ายเป็นจั่งใด ตอนเพลงนั้นออกมาหั่นน่ะ ดังแซงเพลงของอุ๋งอิ๋งเข้าไปจวดจวดจวดเลย แล้วอุ๋งอิ๋งก็เอามาโคเวอร์ หลายศิลปินเอามาโคเวอร์ แล้ว Fc ของเพิ่นก็เข้ามาแซะ มาวิพากษ์วิจารณ์ว่าอุ๋งอิ๋งฮ้องเพลงนี้บ่สู้ต้นฉบับซ้ำ เสียงอุ๋งอิ๋งฮ้องไหลคือสายน้ำ ไหลคือบั้งไฟแตก ว่าซั่นเด้ เจ้าของต้นฉบับนี่เสียงดีเสียงคักว่าซั่น หลังจากเป็นไม้เบื่อไม้เมากับอุ๋งอิ๋งมาแล้วเนาะ วงเขาเจ้าก็ได้แยกกันเป็นสองกลุ่ม ลาวก็ตัดสินใจมาอยู่กับแม่ผู้หญิงคนนั้น แล้วปัจจุบันข้อยก็บ่เข้าใจ ตอนเพลงของลาวดังใหม่ๆ ตอนอัดออกมาเพลงแรกนี่นะ เสียงของลาวก็บ่เป็นแนวนี้ได๋ บ่เข้าใจ เสียงของลาวก็อยู่ในระดับพอไปได้อยู่ แต่ว่าปัจจุบันหลังจากที่เป็นไม้เมื่อไม้เมากับอุ๋งอิ๋ง มีการดูหมิ่นดูแคลนระหว่าง Fc สองฝ่ายมาแล้ว ผ่านไปกำลังสิเข้าฮอด 2 ปี เสียงของลาวมีความเปลี่ยนแปลง บ่ว่าลาวจะไปฮับเชิญอยู่วงนั้นวงนี้ จะไปฮับเชิญอยู่เวทีนั้นเวทีนี้ และฮ้ายแฮงกว่านั้นที่สุดคือเขาหากะเปิดฤดูกาลไปหว่าง 2 มื้อนี้ มาฟังเสียงลาวแล้ว เสียงลาวคล้ายๆคือคอนี่จะอักเสบละบ่ เป็นมาโดนละได้เกือบปี เสียงของเลานี่จะเสียงแหบ เสียงคอแห้ง คือบ่มีน้ำหล่อลื่น เสียงคอแห้ง หันใจบ่ทัน เวลาฮ้องเพลงออกมาแล้ว คือบ่เป็นตาฟัง จับใจความบ่ได้ พวกเจ้าเอาไปเปรียบเทียบกันเบิ่งว่าเลาฮ้องเพลงปัจจุบันนี้กลับคืนไปตอนเลาเข้าวงการใหม่ๆ ตอน 1 เดือน 2 เดือน เสียงเลาจะเป็นหน้ามือกับหลังมือเลย เดี๋ยวนี้นะ เปลี่ยนเป็นหลังมือ ศิลปินทุกคนนับมื้อนับพัฒนาเสียงตัวเองให้ดีขึ้น แต่ศิลปินคนนี้นับมื้อนับเสียงตกต่ำลงและเสียงคอบ่เป็นตา จนมี Fc เป็นห่วงแนะนำให้พาไปพบแพทย์พบหมอปัจจุบันนี้ เลาฮ้องนี่กายไหล ภาษาลาวเอิ้นว่าเสียงเหล่อ เหล่อไปเลย คล้ายๆ คือขึ้นเวทีแล้วอาย มีความรู้สึกอายและโตสั่น ขนหนาวลุก แล้วควบคุมตัวเองบ่ได้ แล้วเสียงเหล่อไปขึ้นน่ะ เสียงเหล่อเลย เสียงของเลาน่ะ บ่แม่นไหลและเหล่อ ภาษาลาว ภาษาอีสาน คำว่าเหล่อ เสียงเหล่อนี่คนอื่นจะเข้าใจ ถ้าเป็นคนกรุงเทพน่าจะบ่เข้าใจ เป็นหยังจึงยกออกมาหยิบยื่น อาจจะเป็นสาเหตุแต่กี้เนาะ Fc เคยดูถูกดูแคลนว่าอุ๋งอิ๋งเป็นคนเสียงเหล่อ เป็นคนเสียงไหล คนหน้าตาบ่ดี ฮ้องเพลงบ่ม่วนบ่เนาะ คนใดหวังชั่วกับอุ๋งอิ๋ง สิ่งนั้นจะกลับคืนเข้าโต ที่คนอื่นมักคอมเมนต์เขียน เดี๋ยวนี้บุคคลคนนั้นได้ฮับผลนั่นแหละได๋ แต่ก็น่าสงสารของเลา เลาอาจจะบ่คิดแนวนี้ดอก แต่ Fc ของเลาหั่นแหละเป็นโตต้นเหตุ แล้วเอาเรื่องราวโตนี้มาก็บ่ได้ว่าซ้ำเติม เลาก็เป็นห่วงเลาอยู่ อยากให้เลาไปพบแพทย์พบหมอ เพราะฮ้องทุกมื้อนี้ฟังแล้วบ่เป็นตาฟังเสียงเลา คือสิไห้แหละ ฮ้องเพลงน่ะ แบบคืออายและไห้ จั่งใดก็บ่ฮู้ ฮ้องบ่ม่วน ตรงกันข้ามกับอุ๋งอิ๋ง บ่มีตกต่ำ ขึ้นไปติ๊กๆ เจบ่าวลาวยกเอาเรื่องนี้มาบอกมาเล่า เพื่ออยากเตือนสติ Fc นักฮ้องรุ่นใหม่ปัจจุบันนี้ กำลังเข้ามาแซะ กำลังเข้ามากัด กำลังเข้ามาโจมตีเรื่องต่างๆ นานาให้กับอุ๋งอิ๋ง เดี๋ยวจะแพ้ภัยตนเอง เตือนด้วยความหวังดี เตือนด้วยความฮักแพง เตือนเพราะว่าเจ้าก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของวงสาวน้อย ของเครือข่ายของวงสาวน้อย ถ้าเจ้าบ่แม่นเครือข่ายของวงสาวน้อย ข้อยจะซัดเจ้าหนักกว่านี้ในคลิปนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ ถ้าหากว่ามักแบบนี้ ถ้าหากว่าทุกคนคิดพ้อเรื่องแบบนี้ ให้กดแชร์กดไลค์แล้วเข้ามาคอมเมนต์กันหลายๆ เพื่อว่าให้ Fc ของนักศิลปินคนนั้นฮับฮู้ เพื่อจะได้ปรับเปลี่ยนแก้ไขตนเองเนาะ เฮาฮู้กันดีว่าอุ๋งอิ๋งมีของ เดี๋ยวจะเพ้ภัยตัวเอง ไผหวังบ่ดี สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เนาะ สบายดี